คุณกำลังหาวิธีสร้างแผนการตลาดออนไลน์ใช่ไหม เยี่ยม ก่อนจะเริ่มต้นและประสบความสำเร็จบนเว็บ มีคำถามสำคัญสองข้อที่คุณควรถามตัวเอง นั่นคือ ฉันคาดหวังอะไรจากแผนการตลาดออนไลน์ และจะทำให้สิ่งนั้นเกิดขึ้นได้อย่างไร เรามาดูเรื่องนี้กัน จุดเริ่มต้นที่ดีที่สุดคือตอนจบ นั่นคือสิ่งที่คุณต้องการให้เกิดขึ้นในตอนท้ายสุด ในการวางแผนการตลาดออนไลน์ให้เริ่มต้นด้วยเป้าหมายทางการตลาดของคุณ ให้คิดว่าฉันต้องการให้แผนนี้นำไปสู่สิ่งใด จากนั้นคิดหาขั้นตอนและสิ่งที่คุณต้องทำเพื่อบรรลุเป้าหมาย และตั้งงบประมาณการตลาดที่จะช่วยให้คุณบรรลุเป้าหมาย เราจะเริ่มต้นด้วยการพูดถึงเป้าหมาย เป้าหมายทางการตลาดสำหรับธุรกิจของคุณอาจเป็นอะไรก็ได้ ตั้งแต่การสร้างยอดขาย เผยแพร่ข่าวสารเกี่ยวกับบริษัท ประชาสัมพันธ์ส่วนลด ไปจนถึงทำให้ผู้คนเห็นเว็บไซต์คุณมากขึ้น ไม่ว่าจะเป็นอะไร เป้าหมายนั้นควรเฉพาะเจาะจง วัดผลได้ ดำเนินการได้ เป็นไปได้จริง และมีกำหนดเวลา กล่าวคือคุณต้องการสร้างเป้าหมายที่ SMART S M A R T ต่อไปนี้คือตัวอย่างที่เป็นรูปธรรม มีลูกค้าใหม่สมัครรับคำปรึกษาฟรี สองร้อย รายภายในเดือนสิงหาคม ขายผลิตภัณฑ์รุ่นที่กำหนดให้ได้ ห้าร้อย หน่วยภายในเดือนกันยายน เพิ่มฐานลูกค้าอีก หนึ่งร้อย รายจากลูกค้าเดิม สี่ร้อย รายภายในเดือนเมษายน มีผู้เข้าชมเว็บไซต์ของคุณเพิ่มขึ้น หนึ่งพัน รายภายในสิ้นเดือน เป้าหมายของคุณควรเป็นอะไรก็ได้ที่ธุรกิจจำเป็นต้องมีในการเติบโต แต่ระวังอย่าเพิ่มจำนวนเป้าหมายมากเกินไป เมื่อตั้งเป้าหมายเรียบร้อยแล้ว ให้คิดว่าจะบรรลุเป้าหมายเหล่านี้ได้อย่างไร คิดถึงขั้นตอนที่คุณต้องดำเนินการเพื่อไปถึงจุดนั้น หนึ่งในขั้นตอนแรกๆควรพิจารณาว่าคุณต้องแสดงตัวตนบนโลกออนไลน์อย่างไร เพื่อบรรลุเป้าหมายของคุณ คุณอาจทำทุกอย่างได้จากเว็บไซต์ของคุณ หรืออาจรู้สึกว่าคุณต้องแตกออกมาจากเว็บไซต์ของคุณ และต้องเพิ่มบล็อกหรือเว็บไซต์เครือข่ายสังคม ตัวอย่างเช่น ถ้าเป้าหมายคุณคือการเพิ่มยอดขาย การเพิ่มผู้เข้าชมไซต์ของคุณก็อาจเพียงพอแล้ว ถ้าเป้าหมายคุณคือการสร้างความสัมพันธ์ที่แน่นแฟ้นมากขึ้นกับลูกค้าเดิม เว็บไซต์เครือข่ายสังคมอาจเหมาะกับคุณ และถ้าคุณต้องการให้แน่ใจว่าผู้มีโอกาสเป็นลูกค้าในท้องถิ่นจะค้นพบเว็บไซต์คุณได้ง่าย คุณควรลองใช้ข้อเสนอในท้องถิ่น เช่นรายการออนไลน์ในท้องถิ่น ไม่ว่าคุณเลือกเดินเส้นทางใด คุณต้องแน่ใจว่าผู้ที่คุณต้องการเข้าถึงคือลูกค้าเดิม หรือผู้มีโอกาสเป็นลูกค้าสามารถหาคุณเจอ ถามตัวเองว่าลูกค้าของฉันมีแนวโน้มที่จะค้นหาฉันในที่ใดมากที่สุด เมื่อคุณรู้ว่าคุณต้องการบรรลุเป้าหมายใดและลูกค้าคุณอยู่ที่ไหนแล้ว ขั้นตอนต่อไปคือนำลูกค้าไปในทิศทางที่ถูกต้อง มีหลายวิธีในการประชาสัมพันธ์ตัวตนบนโลกออนไลน์ของคุณแก่ผู้มีโอกาสเป็นลูกค้า เช่นคุณสามารถปรับรูปลักษณ์เนื้อหาเว็บไซต์ของคุณให้ดึงดูดผู้มีโอกาสเป็นลูกค้าได้ดีขึ้น สร้างโฆษณาที่เชื่อมโยงไปยังเว็บไซต์ของคุณ และประชาสัมพันธ์ข้อเสนอและส่วนลดพิเศษ เพิ่มธุรกิจของคุณลงในรายการท้องถิ่นของ Google เพื่อเพิ่มยอดขายในท้องถิ่น สร้างเว็บไซต์เครือข่ายสังคมให้กับธุรกิจของคุณ และแบ่งปันเรื่องราวอัปเดตโปรโมชั่น และข้อมูลอื่นๆกับผู้ติดตาม แสดงส่วนลดของคุณบนเว็บไซต์ แสดงรายการธุรกิจของคุณในเว็บไซต์บทวิจารณ์ และขอให้ลูกค้าที่พึงพอใจแนะนำสินค้าของคุณต่อ ตอนนี้ถึงเวลาตั้งงบประมาณการตลาดของคุณแล้ว การพิจารณาว่าคุณต้องการใช้จ่ายเท่าไหร่ คุณต้องถามตัวเองว่ายอดขายใหม่ การแนะนำต่อ การสอบถามข้อมูล หรือสิ่งอื่นมีค่ากับคุณเพียงใด คำถามนี้อาจตอบยาก แต่เป็นคำถามสำคัญมาก นอกจากนี้คุณต้องพิจารณาถึงค่าใช้จ่ายที่เกี่ยวข้องกับขั้นตอนดำเนินการของคุณด้วย เช่นค่าโฮสติ้งสำหรับเว็บไซต์ ค่าใช้จ่ายในการแสดงโปรโมชั่นในเว็บไซต์ ค่าใช้จ่ายในการแสดงโฆษณาออนไลน์ และอื่นๆ เท่านี้เอง จำไว้ว่าขั้นแรกให้ตั้งเป้าหมายของคุณ จากนั้นหาขั้นตอนเพื่อบรรลุเป้าหมายเหล่านั้น แล้วตั้งงบประมาณที่เหมาะสำหรับคุณ